และการให้อภัย จาก ท่าน
วันนี้นะคะมาฌาปนกิจศพนะคะของ
ทางเจ้าภาพก็ขอกราบอภัยณที่นี้ด้วยและขอให้อานิสงส์แห่งบุญที่
คุณ ย่าทาน้อยชัยนะคะ อยู่ที่วัดนะคะ ก็
ท่านได้ร่วมทำบุญ
ทั้งฝนทั้งฟ้าทั้งลมนะคะ วันนี้ก็
โปรดอภิบาลรักษาให้ท่าน
กว่าจะตกนะคะ แต่ก็ขอให้เสร็จพิธีก่อนนะคะนี่ค่ะ
แต่สิ่งอันเป็นมงคล
กำลังเร่งเร่งทำให้เสร็จพิธีนะคะ
สมบูรณ์พูนผล
ก็ มีคนมาเยอะมากเลยนะคะก็
พร้อมด้วยจตุรพิธพรชัยทุกประการ
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่พายุเข้านะคะ
และการฌาปนกิจศพในวันนี้
ตอนนี้ก็กำลัง อ่านชีวประวัติของผู้วายชนอยู่นะคะก็ภาวนาขออย่าพึ่งให้ฝนลงนะคะ
ทางเจ้าภาพได้มีจิตอันเป็นกุศล เล็งเห็นการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม
เพราะว่า เดี๋ยวจะทำพิธีไม่เสร็จนะคะแต่ก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะนี่แหละค่ะบรรยากาศ
ในการบริจาคทานซึ่งได้ จัดให้มีการมอบเงิน
งานวันนี้นะคะ ก็ทัดดาวก็มาร่วมส่ง
เพื่อการสาธารณกุศล ให้กับหน่วยงานภาครัฐ
สการผู้วายชนนะคะ นี่แหละค่ะ
และองค์กรสาธารณกุศลต่างๆเพื่อเป็นการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
ให้ชมบรรยากาศนะคะ
มอบให้แก่ดวงวิญญาณ ของคุณแม่ทาน้อยชัยผู้วายชน ครับต่อไปเป็นการมอบนะครับขอเชิญเจ้าภาพนะครับด้านหน้านะครับ หน่วยงานที่จะมอบให้กับเจ้าภาพนะครับก็ ลำดับแรกนะครับจะเป็นชมรมผู้สูงอายุตำบลละหารนานะครับ ตามด้วยกองทุนขยะ ของอบตละหารนา และกองทุนอสม ตำบลละหารนา ฌาปนกิจหมู่บ้านตามลำดับนะครับขอเชิญ
เมื่อกี้ไปวันนี้ตลาดคลองถมเนี่ย
บ้านเฮาและกระทั่งไกลทั้งไกลนะครับอยู่ที่บ้านเจ้าภาพนะครับเพียงพอที่จะต้อนรับพี่น้องนะครับฉะนั้นแล้วนะครับถ้าบ่ทันได้ฟ้าวก็ให้เขาไปกินข้าวนำกันนะครับที่บ้านเจ้าภาพ
ฮะ เอามึงก็ว่าเมื่อกี้กลับวันนี้ ตอนนี้นะคะก็กำลังรอวางดอกไม้จันทร์นะคะ
ทางแม่ครัวเพิ่นก็
ก็จะเป็น
โทรมาบอกนะครับว่าเชิญเพิ่นมารับประทานอาหาร
พิธีช่วงสุดท้ายแล้วนะคะอุ้ยรอลุ้นกันตั้งนานนะคะ ว่าฝนฝนจะตกไหมสรุปแล้วก็ไม่ตกนะคะ
ที่บ้านเจ้าภาพนำนะครับเนาะเพิ่นซึ่งเพิ่นเฮ็ดได้เฮ็ดไว้หลายอย่างนะครับเพื่อจะต้อนรับแขกพี่น้องบ้านเฮา
กลับตอนค่ำแต่
หรือมาจากทางไกลทางไกลนะครับ กับเพียงพอนะครับฉะนั้นแล้วก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องนะครับที่มาจากทางอื่นทางไกลทาง
อ๋อ ก็ไปคลองถมก่อนไปรถใครเหรอรถพ่วงเหรอ
ใกล้หรือ ทางข้างบ้านใกล้ๆกันนะครับเนาะ
บอกมาลาบเนี่ยเด้อรถพ่วงไปนะ
เพราะว่าสิเป็นแถวตำบลละหานาของเฮานะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับรับประทานอาหารนำกันที่บ้านเจ้าภาพนะครับเนาะขอขอบคุณทุกคนนะครับที่มาร่วมส่งสการ
คนเยอะมากเลยนะคะ
ฌาปนกิจศพของคุณแม่ท่า น้อยชัยผู้วายชนเป็นครั้งสุดท้ายนะครับส่งดวงวิญญาณของเพิ่นนะครับเนาะครับขอขอบคุณครับ
เดี๋ยวเสร็จจากพิธีฌาปนกิจแล้วก็จะไปตลาดต่อนะคะ เอาเมื่อกี้ลาดไปเลยตรงนั้น พี่เดมาตรงนี้ดิ ฮะ <laughs> คุณจะได้ ว่ามีเหลืออีกตั้งหลายคน ทำไมมืดจัง ก็นี่ไงเขามีทั้งสองฝั่งเลย เขามีให้สองฝั่งฝั่งนี้ก็มี ฮะ อู้ชอบสีนั่นสีนี่อีกสีไหนก็ได้ มันได้หมดทุกสีแหละค่ะคุณนาย ไว้ให้แดดแห้งเถอะ อะไร มาทางนี้ มานี่แถวนี้
คุณนาย หันกล้องมาทำไมเหรอ
อะไรข้างหน้าเนี่ยไม่ใช่กล้องหลัง มีเห็นตีอีมีนาตัวนะ
ก็ไปยืนตรงนั้น
อะไรนะ